เมื่อวันที่ 26 และ 27 สิงหาคม 2564 กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน พร้อมด้วยชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัย กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 จำนวน 20 นาย สนับสนุนเทศบาลนครขอนแก่น ร่วมภาครัฐและประชาชน จัดกิจกรรมทำความสะอาดสวนสาธารณะบึงแก่นนคร อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม เพื่อป้องกันปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และปรับภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมภายในบึงแก่นนคร กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 พร้อมให้การสนับสนุนในการช่วยเหลือประชาชน และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทีมงานจิตอาสาพระราชทาน กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 รายงาน